สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มาดูอดีตกันก่อนเนาะ ขอดูอดีตค่ะ อดีตของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วย อ่ะ ขอโทษค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะ ไม่ใช่ไพ่เจ็ดถ้วย เป็น เป็นสิบถ้วยกับเจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่ Tower นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะ อ่า คุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูน่าจะ หมดความอดทน อืม กับสิ่งที่รอคอยมานาน นะคะ คุณนะคะ รอคอยใครสักคนหนึ่งมานาน อาจจะเป็นรอคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่า แล้วเขาบอกเราว่า ให้เรารอนะ ขอโอกาสเขา ให้เขาได้ไปเคลียร์ตัวเอง ให้เขาได้ไปเคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขาจะกลับมาหาเรา แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่กลับมา แล้วคุณน่ะก็ อาจจะหมดความอดทนที่จะรอคอย มีไพ่ Tower เข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วด้วยนะคะ คือในระหว่างที่คุณรอ ในระหว่างที่คุณ อ่า รอคอยใครสักคนหนึ่งที่ให้คำมั่นสัญญากับคุณว่าเขาจะกลับมานั้นนะคะ เอ่อ คุณรอมานานมากๆ แล้วก็รู้สึกว่า มันไม่คุ้มที่จะรออยู่หรือเปล่า เราจะต้องรอไปอีกนานแค่ไหน ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสดีๆ มีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามานะคะ ทำความรู้จัก ขอ ขอทำความรู้จักกับคุณ คุณก็เลยเลือกนะคะ ที่จะระเบิดเวลานะคะ ไม่ ไม่รอต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็เปิดใจนะคะ ที่จะ อ่า คุยกับคนใหม่ๆที่เข้ามานั่นเองนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อุ๊ยแนวโน้มนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้นหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ มาดูกันนะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แฮงแมนค่ะ หกดาบค่ะ Lover นะคะ และเป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมโดดเด่นมากๆในชาวราศีกุมลัคนากุม คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เอ่อ อย่างที่บอกนะ ตัวชาวราศีธนูลัคนาธนูเองแม้ว่าจะเปิดใจแล้วก็เลือกที่จะ move on เลือกที่จะไม่รอคนที่เขาให้คุณบอกให้คุณอยู่ตรงนี้เพื่อรอเขาแล้วอะนะคะ แต่ลึกๆแล้วคุณยังคิดถึงเขาอยู่ มีไพ่แฮงแมนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ลึกๆแล้วถึงแม้ว่าคุณจะเปิดใจ คุณก็ยัง ยังคิดถึงคนคนนั้นอยู่ คุณยังไม่ได้เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคนที่เขาเข้ามานะคะ ในใจลึกๆคุณยังรออยู่ แล้วก็คุณยังเขาเรียกว่าแอบ แอบ แอบมีความหวังอะ เออ ประมาณว่าคนนี้อาจจะเป็น เป็นคนที่อยู่ในใจของคุณมาโดยตลอด แล้วก็ไม่สามารถที่จะลบเลือนได้ คุณอาจจะผูกพันกับเขามานาน คุยกับเขามานานนะคะ มันเลยทำให้การที่คุณเปิดใจกับคนใหม่อ่ะ มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในใจลึกๆของคุณยังคงรอคนคนนั้นที่เขาบอกให้คุณรออยู่ นั่นเองนะคะ อืม ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์เข้าผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่สเตรนค่ะ สามถ้วย และเป็นไพ่สามดาบนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ โดดเด่นมากๆในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะมีความแตกต่างกับคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอายุ ศาสนาวัฒนธรรมประเพณี หรือแม้แต่นิสัยใจคอและสไตล์การใช้ชีวิตแบบนี้ก็แตกต่างกันเช่นเดียวกัน นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย คือคุณก็ยังไม่ลืมคนรักเก่า คุณก็ยังแอบรอ แล้วคนที่คุณเปิดใจ คุณก็คุย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะกลายเป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าไปได้ เพราะว่าคุณก็ไม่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 มั่นใจกับใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่ที่อ่าไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่รอหรือว่าคนใหม่ที่เข้ามา มันไม่ชัดเจนเลย ตัวคุณก็สับสนเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คนที่คุณรอเขาจะกลับมา ทั้งๆที่กลับมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น เขาไม่ได้เคลียร์ตัวเองแล้วกลับมา เขาเพียงแต่คิดว่าเขาคิดเขารู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไป เขาก็เลยกลับมาเพื่อที่จะยื้อคุณให้คุณอยู่เท่านั้นนะคะ แต่เขาไม่ได้เคลียร์ตัวเองนะคะ แล้วมันก็เลยเกิดปัญหาสินะคะว่าอ่ะจะเอายังไงดีนะคะ คนที่กลับมาก็กลับมาแบบไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคลียร์ตัวเอง ทั้งๆที่คนเนี้ยเป็นคนที่เรารอ แต่อีกคนหนึ่งที่เราเปิดใจเขาก็ไม่ได้มีความผิดอะไร มันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะสับสนนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดเป็น third party ได้ เป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าได้แบบนี้นั่นเองนะคะ อืม ก็ต้องเขาเรียกว่า ถ้าหากว่าในอนาคต อันนี้คือ outcome นะ มันเป็นตำแหน่งของอนาคต ดังนั้นคุณรู้แล้วนะคะว่า <clears throat> ในอนาคตมันจะเกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้ ดังนั้นตอนนี้คุณต้องตัดสินใจแล้วนะว่าจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า <clears throat> ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนู ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยค่ะในเรื่องราวของความรักให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ สองถ้วยค่ะ ห้าไม้เท้า สี่ถ้วย และไพ่เด็กถือไม้เท้า ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า จงให้ใจกับคนที่ชัดเจนกับคุณ จงให้ความสำคัญ และจงให้ใจกับคนที่เขาชัดเจน และก็สามารถที่จะมองเห็นถึงอนาคตความสัมพันธ์ได้ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้แล้วปล่อยให้รอนะคะ ไม่เข้าใจว่าการเลือกคนที่เรารักกับการเลือกคนที่รักเรามันยาก แต่ถ้าหากว่า เลือกได้ เขาก็บอกค่ะ ว่าให้เลือกคนที่เขารักเรา คนที่เขารักเราเราจะไม่เหนื่อย ความดีของเขา ความรักของเขา ที่ไม่ทำร้ายเรา อย่างน้อยๆนะคะ เขาก็ไม่มีทางที่จะทำให้เราเสียใจ แต่คนที่เขาเลือกที่จะทำร้ายเราตั้งแต่แรก สุดท้ายแล้ว เราเสียใจวันนี้ ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ อีกสองปีสามปี เราจะไม่เสียใจอีก อืม ดังนั้นเลือกให้ดีนะคะ เลือกให้ดี ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ บางครั้งบางทีสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการ มันก็จะไม่ได้เสมอไป แต่อย่างน้อยคุณก็สามารถที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ